หึคลิปมินเนี่ยนตลกตลก เอามาดูสิ อืมผมโคตรเกลียดมินเนี่ยนเลย คือหนังเรื่อง Despicable Me เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ว่าหนังเรื่องมินเนี่ยนเนี่ย เออ คือก็อย่างว่าละฮะผู้ชมส่วนใหญ่แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเข้าใจยากแล้วก็มุกตลกซับซ้อนอะไรมากมาย แถมเด็กๆเองเนี่ยแค่เห็นสีสัน เยอะๆแล้วก็ ขยับได้นิดๆหน่อยๆก็ตลกแล้วผมว่า ทีนี้พอหนังมันได้รับความสำเร็จจากเหตุผลอะไรบางอย่างผมก็ไม่ทราบได้ มันก็ได้มีสินค้ามหาศาลผุดออกมาตามตลาด ซึ่งผมเห็นแล้วผมโคตรจะเอียนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อกล้องมินเนี่ยน หรือว่าจะเป็นเสื้อมินเนี่ยน กระเป๋ามินเนี่ยน เคสโทรศัพท์มินเนี่ยน สำลีมินเนี่ยน แล้วก็ อืม ทีนี้เจ้ามินเนี่ยนในหนังเนี่ยมีบทบาทอะไร มันมีไว้เพื่อใส่ฉาก random joke เข้ามาเท่านั้นเอง ก็คือแทบจะไม่มีบทบาทในเรื่องหลักเลย แถมดีไซน์ก็ค่อนข้างขี้เกียจด้วยนะฮะ ลองดูสิ เอ่อ วาดวงกลม มีแขนมีขา แล้วก็ใส่เดนิมด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วก็ทาตัวสีเหลืองเหมือนกับเลโก้ ซึ่งตัวละครเนี่ยผมไม่สามารถบอกอะไรได้เลยจากดีไซน์ของมัน คุณบอกอะไรได้บ้างจากตัวละครตัวนี้ฮะ อ่ะแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ อ่ะแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ หรือตัวนี้ล่ะ ซึ่งนั่นแหละฮะ คุณสามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่างเลยจากตัวละครที่ผมยกตัวอย่างไป แม้จะมองแค่จากดีไซน์อย่างเดียว ซึ่งเจ้าตัวมินเนี่ยนเองเนี่ยในหนังจะมีหรือไม่มีก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องเป็นมินเนี่ยน เหมือนกับเรื่องซิง ที่ว่าทำไมตัวละครต้องเป็นสัตว์ หรือว่า เรื่อง The Secret Life of Pets ที่ทำไมเหมือนกับ Toy Story แต่ว่าเปลี่ยนจากของเล่นเป็นสัตว์เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับเรื่องซูโทเปียหรือราททุยที่ถ้าเปลี่ยนตัวละครเมื่อไหร่ก็จะดูหนังไม่รู้เรื่องทันทีเลยฮะ นั่นก็เพราะว่าหนังได้ดึงดีไซน์ของตัวละครออกมาเล่นด้วยนั่นเอง ทีนี้เจ้ามินเนี่ยนเนี่ยมีไว้ทำอะไรกันแน่จริงๆแล้ว มันมีไว้ขายแฟรนไชส์ครับผม มันไม่ได้ดึงไอเดียมาจากตัวละครพวกนี้เลย แถมผมยังโคตรจะเกลียดคำพูดของมันเลย เพราะอะไรอะฮะ อันนี้เลยฮะ อ่า เคยไหมคิดมากจนรู้สึกเหนื่อย ไม่อยากทำอะไร อยากทิ้งตัวลงนอนและลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีเพื่อนน้อย แต่มั่นใจว่าที่มีอยู่คือเพื่อนที่ดี อืม เพื่อนสนิทมีสองแบบ แบบที่ <coughs> แต่ก็ยังมีคนที่ยังชอบมินเนี่ยนอยู่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ คือหนังเรื่องมินเนี่ยนเนี่ยต้องการจะสื่อแต่สิ่งที่ไร้อันตรายสำหรับเด็ก แต่ผมว่าเด็กก็ต้องการมากกว่านี้เหมือนกัน คือเมื่อเด็กๆได้รับอารมณ์ความรู้สึกที่เชื่อมต่อกับตัวละคร หรือเนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในหนังเนี่ย นั่นคือเวลาที่เด็กน้อยคนหนึ่งได้เปลี่ยนแปลง เด็กๆสร้างความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ตัวตนของเขาขึ้นมา นั่นคือความมหัศจรรย์ของหนังซึ่งมีผลโดยตรงกับเด็ก คือเด็กสามารถรับรู้ความรู้สึกจากสิ่งที่ไม่มีจริงได้ แม้จะสร้างมาไม่ให้เหมือนจริงก็ตาม นั่นก็เพราะว่าในเรื่องที่มันยอดเยี่ยมนั่นเอง หนังเนี่ยพยายามจะมอบความรู้สึกต่างๆให้กับเด็กก่อนที่เด็กจะโต ก่อนที่เด็กๆจะรู้สึกเฉยชากับโลกภายนอกรอบๆตัวเขา นั่นคือสิ่งที่หนังมอบให้เมื่อผมยังเป็นเด็ก ไม่ใช่ว่าไม่มีที่สำหรับมุกตลกโง่ๆ แต่กับมินเนี่ยนมันไม่ตลกเลย มันก็แค่โง่ ปัญหาคือมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอะไรเลย ผู้ชมไม่ได้ดีใจหรือว่าเศร้า หรือว่าโกรธหรืออะไรเลย มันก็แค่มีอยู่อย่างนั้น มันอยู่เพื่อทำโฆษณาหรือว่าทำรายได้ แต่หนังไม่ได้สร้างมาเพื่อให้อยู่อย่างนั้น หนังสร้างมาเพื่อพัฒนาตัวเรา มันช่วยผมเป็นผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีมัน และนั่นแหละ คือความมหัศจรรย์ของหนัง